สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่คนไหนสนใจรายการไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะพี่หรือว่า add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ มาจากพี่รายการแรกนะรายการแรกจะเป็นทรงเหมือนพระพุทธนะพี่นะนะคะพี่ ใต้ฐานจะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาพี่ดูคราบความเก่าดูคราบขี้ดงขี้ดินนะพี่นะอันนี้หนูเหมามาได้สภาพนี้เลยจ้า เนี่ยจ้ะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะนะคะ แต่ทรงเหมือนพระพุทธนะพี่นะเนี่ยค่ะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจะพี่ปลายทางห้าสิบบาทส่วนรายการนี้จะเป็นกุมารนะกุมารนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นกุมารอะไรพี่ขามีเปียสองข้างนะนะคะมีจุกมีเปียนะ ตามสภาพนะคะพี่ขาอาจจะมีรอยถลอกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะพี่นะนะคะ สภาพก็ไม่แน่ใจว่าปิดอะไรนะกุมารอะไรนะ จำไม่ได้ <laughs> ไม่พูดดีกว่ากลัวพูดผิดนะพี่เนาะเนื้อก็ค่อนข้างถามว่าหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ค่อนข้างเบาๆกึ่งๆกลางๆพี่นะคะตัวนี้หนูขอไปที่แปดร้อยบาทนะพี่นะสนใจน้องยังไงนิมนต์ให้น้องไปอยู่ได้นะพี่นะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาพี่นะเนี่ยค่ะ น้องมีจุกสองอันนะพี่นะถักเปียด้วยจ้ะพี่นะคะ จุกยาวนะตามสภาพนะพี่นะแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะนะคะพี่ กุมารนะพี่นะกุมารพี่นะคะใต้ฐานก็จะมียันพี่นะนะคะด้านหลังก็จะมียันเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมอ่าความยาวนะพี่นะหนูจะวัดให้รวมปลอกรวมด้ามนะพี่นะรวมปลอกรวมด้ามจะอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วจ้ะพี่จ๋านะคะ อ่าตรงปลายจับตรงนี้ด้ามจับจะมีตะกรุดนะพี่นะจะมีรู้สึกจะมีสีดอกพี่นะคะ แล้วก็ตรงด้ามจับก็จะมีรอยจานพี่นะคะจะมีเชือกขั้นนะพี่นะนะคะมีดจะเป็นทรงมีดพักขันนะพี่นะส่วนใบนะพี่ความยาวของใบนะความยาวของใบจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วพี่ ใบห้านิ้วนะรวมปลอกรวมด้ามเก้านิ้วพี่นะคะ เป็นมีดพักขันหลวงพ่อเดิมนะพี่นะคะมีตะกรุดด้วยสี่ดอกพี่นะคะ มีตะกรุดสี่ดอกนะพี่นะรายการนี้พี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ นะคะ เป็นมีดพักขันหลวงพ่อเดิมนะพี่นะส่วนรายการจะเป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะไม่ใช่ หลวงพ่อทบพี่อยู่ที่ประมาณเก้าครึ่งมีห่วงให้สามห่วงนะคะ จะเขียนมีตาปั๊มนะพี่นะนะคะ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะคะเก้าครึ่งนะเจ็ดร้อยบาทพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทอาดอกเล็กดอกนี้พี่ดอกเล็กดอกนี้หกร้อยบาทจ้ะดอกเล็กดอกนี้หกร้อยบาทพี่หลวงพ่อทบเช่นกันปิดทั้งดอกดอกก็ยินดีให้บริการพี่นะคะดอกนี้หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋า พระปือปือหรือเปล่าเนี่ยตัวผู้ตัวเมียขอตัวละเจ็ดร้อยบาทพี่ขอตัวละเจ็ดร้อยบาทอันนี้คือตัวผู้นะพี่นะอันนี้คือตัวผู้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะพี่ตัวที่หนึ่งนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะตัวที่สองเช่นกันพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทนะเป็นตัวเมียนะพี่นะ เป็นตัวเมียจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้เป็นสิงสิ่งนี้ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่ออะไรพี่นะคะ อยู่ในน้ำมันนะพี่หลวงพ่อกลวยหรือเปล่าจ๊ะนะคะ อารายการนี้ห้าร้อยบาทพี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะส่วนรายการนี้ขออนุญาตซูมกล้องแป๊บนึงนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้จะเป็นพระท่ากระดานพี่นะคะพระท่ากระดานนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกนะแม่ค้าไม่มั่นใจว่าว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆพี่นะคะสวยๆเลยนะคะเป็นพระท่ากระดานนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นอ่าอันนี้ก็ได้ตะกรุดนะพี่นะเป็นตะกรุดพี่ลงรักนะลงทองพร้อมเหรียญปูเอี่ยมพี่ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปูเอี่ยมนะพี่นะรายการนี้หกร้อยบาทพี่ รายการนี้หกร้อยบาทนะพี่นะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพเก่าๆสวยๆพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดของสมเด็จโตพี่จะมีภาพอาจจะมีเป็นรูปนะคะพี่เล็กๆค่ะของสมเด็จโตนะรายการนี้หกร้อยบาทขยอมีเสียงกิ่งขยอมีเสียงกิ่งได้เลยนะคะพี่ประดับอ่าประดับด้วยเพชรพลอยเม็ดโตๆพี่ประดับด้วยเพชรพลอยเม็ดโตๆนะพี่นะเป็นของสมเด็จโตนะพี่นะนะคะจะมีภาพองค์ท่านอยู่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะนะคะค่อนข้างมีน้ำหนักนะพี่นะความยาวของตะกรุดจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วพี่ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะนะคะเจ็ดร้อยบาทนะเป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นเต่านะเต่านี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกได้มาสภาพนี้พี่ใต้ฐานเป็นจอชอชิงหรือเปล่านะ เหมือนชอชิงนะพี่เนาะเหมือนชอชิงเต่านี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะพี่ สภาพเก่าๆสวยๆเหมือนมีผ้าอ่ามีผ้าสีเก่าๆนะพี่นะตามสภาพนะพี่นะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอร์พี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเต่านี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทส่วนรายการจะเป็นดาว ดาวจะเป็นดาวหลวงพ่อพินะนะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะเป็นดาวหลวงพ่อพินะจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่หกร้อยบาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะ หกร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะส่วนรายการจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ จะมีเชือกยาวๆมันพี่อย่างนี้นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะส่วนรายการจะเป็นหุ่นนะพี่นะหุ่นนี้ไม่ทราบท่านใดปลุกเสกเช่นกันพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะรู้สึกว่าเขาจะใช้เชือกถักนะคะพี่เชือกหรือว่าหวายอันนี้หนูก็ไม่มั่นใจนะพี่นะ หนูไม่มั่นใจว่าเป็นเชือกหรือว่าเป็นหวายนะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะเป็นหุ่นพยนต์เก่าๆไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นอ่าเป็น เป็นตะกรุดนะพี่มีรอยจานด้วยเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่แต่ไม่ทราบเนื้อพี่นะเนี่ยค่ะเก่าๆพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นของหลวงพ่อจงนะพี่นะเนี่ยค่ะ มีภาพแล้วก็จะมีเป็นพระนะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันพี่มีห่วงสามห่วงนะ มีห่วงสามห่วงนะพี่นะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะหลวงพ่อจงนี้นะคะพี่สององค์นี้พี่ได้เจ็ดร้อยบาทเลยนะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เขียนว่าวัดละหารไร่ รายการนี้เขียนว่าวัดละหารไร่น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมเป็นสีพึ่งเปิดมาด้านในจ้ะพี่นะคะจะมีองค์พระ ขุนแผนปู่ทิมตะกรุดหนึ่งดอกนะพี่แล้วก็จะพร้อมแผ่นอันนี้ไม่ทราบว่าแผ่นอะไรพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตลับสีพึ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะนะคะพี่พร้อมตลับนะห้าร้อยบาทจ้ะอามาแรงหรือว่าพึ่งนะพี่นะไม่ทราบอาจารย์ท่านใดปลุกเสกจ้ะรายการนี้พี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่จ๋าผิวเวลเวลมันมันสวยๆนะ สวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทแหวนเก่าเชือกถักพี่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่ามากพี่นะคะอาแหวนวงนี้ห้าร้อยบาทนะจ๊ะนะคะ เป็นแหวนเก่าห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่อ่า ปกโพค่ะพี่หลวงพ่อกวยนะอ่านะคะด้านหลังจะเขียนว่าวัดอ่ากัวสิตารามพี่นะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะคะเป็นสมเด็จปกโพนะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่นะไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะส่วนรายการนี้พี่ค่ะเป็นเหรียญนะ เหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่เป็นเหรียญพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะด้านหลังก็จะมีเขียนว่าวัดหนองกระโดนนะพี่นะพร้อมพศนะสองสี่เจ็ดศูนย์จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะอาปูเอี่ยมปูเอี่ยมนี่ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่มาเป็นจับขอบนะพี่นะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่รายการไหนไม่ชัดแอดไลน์โทรหาแม่ค้าเลยค่ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เปิดหน้าเปิดหลังหลังยันพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า พี่จ๋าเหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะส่วนรายการจะเป็นขุนแผนไผ่ผาซีกจ้ะ ใช่ไหมถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะพี่นะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าเป็นพระร่วงจ้ะพี่พระร่วงนะตามสภาพนะพี่นะ นะคะพี่องค์นี้สวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทนะพี่ดู พี่ดูความเก่าพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นพระร่วงนะคะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจะพี่ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบปีนะพี่นะนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ตามสภาพไปนะคะพี่ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้า พี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณไม่รู้ที่พี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อทาบค่ะพี่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้งนะคะพี่นะคะสีผึ้งสีเขียวนะองค์นี้หนูเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้าเอาหลวงพ่อกลัวได้มาสามองค์พี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่หนึ่งองค์สีทองจะเป็นหนุมานถือธงสองห้าสองหนึ่งพี่ เก่ามากสวยงามมากองค์ที่หนึ่งนะห้าร้อยบาทจ้ะ องค์ที่สองจ้ะพี่นะคะ เช่นกันจ้ะพี่นะคะสองห้าสองหนึ่งนะพี่นะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ส่วนองค์ที่สามก็เช่นกันจ้ะพี่นะคะได้มาสามองค์นะคะพี่สามองค์ค่ะพี่ขาสามองค์สามเหรียญนะสองห้าสองหนึ่งเช่นกันนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เหรียญละห้าร้อยบาทนะเหรียญละห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะปิดหนึ่งสองสามแจ้งได้นะคะพี่อาศิวลียี่สิบห้าศตวรรษพี่ขออภัย นึกว่าศิวลียี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะสวยงามมากนะห้าร้อยบาทรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่ตามสภาพนะคะ โอ้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่องค์นี้พระองค์นี้นะแต่รู้ว่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นสมเด็จเก่าไม่รู้ที่ค่ะพี่พี่ดูเนื้อพี่สวยงามมากนะพี่ดูเนื้อจ้ะพี่นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะพี่นะไม่ทราบว่าเป็นพระสมเด็จที่ใดพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยงามมากไม่ทราบปีไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะขายตามสภาพจ้ะ รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่อันนี้นะคะพี่ผู้หญิงผู้ชายพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะจ๊ะ ท่านใดมีสายทางด้านนี้ก็นิมนต์เช่าได้พี่นะคะ สมหวังเรื่องความรักยังไงนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เหรียญปูหมุน เหรียญปูหมุนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะมีเลขตอกด้านหลังด้วยหนึ่งหนึ่งแปดพี่นะนะคะ อ่าสวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้าชินราชจ้ะพี่พระพุทธชินราชนะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจอบพี่เหรียญจอบนะนะคะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทพี่เป็นเหรียญจอบนะส่วนรายการชินราชใบสีมาพิมพ์ฐานเตี้ยพี่นะคะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะพี่นะชินราชใบสีมาพิมพ์ฐานเตี้ยจ้ะอันนี้เป็นพระอะไรเอ่ยไม่มั่นใจนะพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นชัยวัฒน์หรือเปล่านะ มีเดือยออกมานิดนึงพี่นะคะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทพี่นะคะ มีเดือยออกมานะคะพี่รายการไหนไม่ชัดนะพี่ add ไลน์นะส่วนรายการนี้พี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่าจ้ะ ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์ทรายทองหรือเปล่าพี่นะนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอไหมคะไปไวตามไม่ทันพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ขาพี่พี่ขาพี่พี่ที่น่ารักนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะพี่หนูขอบพระคุณมากนะคะพี่ที่ไม่เคยลืมแม่ค้าคนนี้นะคะพี่ที่อุดหนุนแม่ค้าคนนี้มามาตลอดนะคะพี่ขาขอบคุณจากใจจริงๆค่ะพี่ขาและอย่างฝากอ่าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องไว้นะคะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า